สวัสดีครับ สวัสดีกราบสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel ครับ มื้อนี้บ่าวทองพูนพาท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มาติดตามแนวทางได้ดีครับผมกับน้องพริกของเฮาครับ น้องพริกเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับผมคลิปนี้เพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่ามาดึงแขนบอกเลขครับผมท่านผู้ชม และเรื่องราวความฝันของน้องพริกจะเป็นแนวใดตัวเลขจะเป็นตัวใดก็ฝากท่านผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวทองพูนเนาะครับ ครับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆกับน้องพริกก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆครับผมมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับ ครับผมตอนนี้น้องพริกเพิ่นก็พร้อมแล้วครับผมที่จะเว้าเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับผมไปครับไปติดตามแนวทางดีๆกับน้องพริกกันครับผมว่าคลิปนี้น้องพริกจะมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมครับผมไปครับ
สวัสดีครับน้องพิกสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องพริกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องพีคค่ะ
น้องพิกครับ เอฟ ซี เนาะถามหาหลายครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับมีโชคมีลาภครับท่านผู้ชมเด็กแนวก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมพุ่นน่ะโอ้ยสุดยอดเลยครับ เว้าสู่ฟังหน่อยครับน้องพิก ฝันแนวใดก่อครับ
ฝันว่านอนอยู่มีผู้เฒ่ามาเอิ้นค่ะ มาปลุกมาดึงแขนเอาเลย
มาดึงแขนเอาเลยนี่
ค่ะ
หวดผู้เฒ่ามาแต่ไสล่ะครับนี่
ซักไม้คันเฒ่ามาเลยค่ะ มาดึงแขน
ครับ
นางนางว่าซั้น มานี่ว่าซั้น สิพาไปนี่ว่าซั้น
ครับ
หนูก็ลุกงัวเงียงัวเงียขึ้น เพิ่นก็จูงหนูไปเลยค่ะ
ครับ
อืม
จูงไปฮอด ไปเดินวัด เพิ่นมีบุญเต็มอยู่
ครับ
เพิ่นก็ให้ไปเบิ่ง เห็นบ่นี่เพิ่นว่า บ่พากันใส่บาตรเพิ่นว่าบ่ได้กินข้าวกินน้ำเพิ่นว่าแนวนี้
ครับ
หนูเลยว่าสิใส่จั่งใดล่ะค่ะ เงินก็บ่มี
ครับ
กะซั้นย่างมานี่เพิ่นว่า เพิ่นก็ดึงหนูขึ้นศาลาไปเลยค่ะ จูงไป
ครับ
ไปฮอดศาลา เพิ่นก็ถิ้มสมุดลงให้ สมุดนั้นตัวเลขแดงจึ่งครึ่งอยู่ในสมุดเลยค่ะ
ครับ
เลขสอง เลขแปด แล้วก็เลขเจ็ดค่ะ ในสมุด
เลขสอง เลขแปดเลขเจ็ด
ค่ะ
สองเจ็ดแปด
แม่นค่ะ
อืม
สอง
เลขเลขมีมีเลขหยังก่อนครับเนี่ย
สอง
สอง
แปด เจ็ดค่ะ
สองแปดเจ็ด
ค่ะ
นั่นครับผม เอฟ ซี
เพิ่นถิ้มลงให้ เอ้านี่ไปซื้อเอาเพิ่นว่าคันบ่มีเงินเพิ่นว่า
ครับ
หนูเลยว่าสิซื้อจั่งใดล่ะเงินบ่มี หนูเลยว่า
ครับ
ก็ไปหาซื้อเอาเพิ่นเลยว่า
ครับ
เพิ่นก็ถิ้มให้ ถิ้มให้แล้วเพิ่นก็พาหนูย่างลงจากศาลามาเบิ่งเพิ่น เบิ่งเขาเฮ็ดบุญ
ครับ
เอ้า หนูเลยว่า หนูก็เลยได้เลขตัวนั้นมา
ครับ
ก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะยามมื้อเช้ามา
ผู้ผู้เฒ่าผู้เฒ่ารู้จักกันบ่ครับ
บ่ค่ะ
อืม
ผมขาวค่ะ เพิ่นก้อนผมขึ้นไว้เทิงเทิง
โอ
สัก้ไม้คันเฒ่ามา
ผู้เฒ่าซักไปกันเฒ่าย่างมาหาเลย
มาเอิ้นเอาเลย มาปลุกเอาเลย มาดึงแขนไปเลยค่ะ
ครับผม อายุของน้องพริกบ่ต้องเอาเนาะครับเพราะว่าเพิ่นบอกแล้วเนาะอายุจักปีกว่านะครับ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดปีนี่อันสวยงามอีกตัวหนึ่งครับเอากันอายุไว้ไว้นำก็ได้เพราะว่าเพิ่นดึงแขนน้องพริกเนาะ
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ถามหาหลายบอกเลขแม่นครับ เอฟ ซี ต้องติดตามไปฝาก เอฟ ซี บ่ให้พลาดครับวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับตัวแดงจึงคืงเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับนี่
บ่มี <chuckles>
บ่มีแล้วสาวหนิงครับถามหยังครับทองมีสามดาวบ่าวทองพูนครับ
บ่มีค่ะ บ่าวแอมถามแล้วค่ะ
บ่มีครับผมโอ้
ครับก็บ่มีหยังครับผม เพราะว่าตัวเลขน้องพริกเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
คันถ้า เอฟ ซี มักถามลาวก็ได้เด้ครับเพราะว่าถามลาวนี่ก็มักจะแม่นคือกันแต่ตัวนี้เป็นเลขใหญ่สลากกินแบ่งรัฐบาลครับบ่าวแอมมาทงสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับงวดวันที่สิบหกขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับกับน้องพริกขอบคุณครับน้องพริกสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะน้องพีคค่ะ
ขอบคุณครับน้องพริกครับขอบคุณครับ ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับน้องพริกของเฮาเนาะครับบัดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขความฝัน แนวทางดีๆครับผมของน้องพริกให้กับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับว่าแนวทางตัวเลขของน้องพริกที่เพิ่นให้มามีตัวใดแหน่ครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขของน้องพริกที่เพิ่นให้มาก็มีสองแปดเจ็ด สองแปดเจ็ดครับผมกับสองหนึ่งสองหนึ่งครับผมงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมครับผม และ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีโชคหมานสุขูสุขคนครับผมสองแปดเจ็ดเนี่ยก็เป็นเลขผีผู้เฒ่าบอกครับผมส่วนสอง สองหนึ่งเนี่ยก็เป็นอายุของน้องเนาะครับเนาะน้องพริกครับผมอายุของเพิ่นงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นงวดสุดท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะอย่างกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมโชคดีโชคหมานสุขูสุขคนครับได้เงินได้ทองร่ำๆรวยๆต้อนรับปีใหม่ทุกผู้ทุกคนครับผมครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี่นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานสุขูสุขคนครับขอบคุณครับ